The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ด ความโกลาหลสอง แปลนิยายวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด แองเจเล่พยายามลุกขึ้นยืน แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะเขากำลังหมดแรง ร่างกายส่วนใหญ่ของผึ้งเมคาทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังแบกหินขนาดใหญ่ ท้องของมันอยู่เหนือขาของเขา และของเหลวเหนียวสีเขียวก็ยังคงหยดลงบนพื้นดาดฟ้า ของเหลวสีเขียวมีผิวเหมือนกาวที่แข็งแรง ขนาดของบ่อข้างหน้าใหญ่ขึ้นทุกวินาที ตุบ แองเจเล่ได้ยินบางอย่างโดนพื้นข้างหน้าเขา เขาดิ้นรนสักพักและเงยหน้าขึ้นไปเล็กน้อย หูยาวและแก้มบาง เขาเป็นบารอน ดวงตาของเขาเปิดกว้างและไหล่ขวาของเขาถูกตรึงไว้บนพื้นด้วยเหล็กในสีดำ เขาดูเหมือนมนุษย์น้ำแข็ง แองเจเล่คลุกคลานอยู่บนพื้นดาดฟ้าและค่อยๆวาดรูนสามเหลี่ยมบนพื้น อนูบิส อแมนดา เขาไล่คาถาเสียงเบา คลื่นพลังงานโปร่งใสแพร่กระจายไปทั่วเรือเหาะ คลื่นปกคลุมพ่อมดบนดาดฟ้า ทันใดนั้นกลิ่นและเสียงทุกอย่างก็หายไปจากดาดฟ้า สถานที่นี้เงียบอย่างสมบูรณ์ ผึ้งเมคาที่เหลือบินเหนือเรือเหาะสักพัก มีทาสหลายตัวยังคงพยายามโจมตีผึ้ง แต่การโจมตีด้วยพลังงานทั้งหมดได้ถูกป้องกันโดยบาเรียของพวกมัน พ่อมดไม่ถูกแช่แข็งก็ถูกฆ่า ผู้รอดชีวิตได้ออกจากดาดฟ้าแล้ว ผึ้งเมคาไม่สนใจคาถาที่เองเจเล่เพิ่งใช้ พวกมันจับศพคนตายด้วยขาและเริ่มบินไปทางเรือเหาะ หลายนาทีต่อมาศพและพ่อมดที่ถูกแช่แข็งทั้งหมดก็ถูกเอาไป สิ่งที่เหลืออยู่บนดาดฟ้าคือศพของผึ้งเมคาและคราบเลือด ผึ้งเมคาต้องการเนื้อมนุษย์เท่านั้น เสียงจากปีกของพวกมันได้เบาลง และในที่สุดพวกมันก็หายไปจากท้องฟ้า เองเจเล่โชคดี เสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยของเหลวจากร่างกายของผึ้งเมคา ดังนั้นผึ้งตัวอื่นจึงไม่รับรู้ถึงตัวเขา ผึ้งตัวหนึ่งพยายามจับเขาด้วยขาของมัน หัวขนาดใหญ่ของมันและขากรรไกรแหลมคมของมันอยู่เหนือคอของเองเจเล่ ถ้าเขาไม่มีบาเรียโลหะที่แข็งแกร่งที่คอของเขา เขาก็คงถูกเจาะอย่างง่ายดาย หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ร่างกายที่เป็นอัมพาตของเองเจเล่ก็เริ่มขยับได้ น้ำแข็งได้ละลายและเขารู้สึกถึงขาของเขาอีกครั้ง สิ่งแรกที่เขาทำคือผลักศพผึ้งเมคาไปจากร่างกายของเขา เขาฟันขาที่มีขนสีขาวเต็มขาออกไปครึ่งหนึ่งและโยนมันทิ้งไป เขาขนลุกเมื่อเขาสัมผัสท้องอ่อนของศพผึ้ง แองเจเล่ลุกขึ้นยืนและตรวจสอบศพผึ้งเมคา ดาบเงินยาวของเขาแทงทะลุศีรษะของมัน มีรอยแผลลึกถูกทิ้งไว้ที่ท้องของมันด้วยดาบปลายโค้งต้องสาป นั่นคือสิ่งที่ของเหลวเหนียว นั่นคือที่ที่ของเหลวเหนียวสีเขียวออกมา ท้องของผึ้งหดตัวเนื่องจากของเหลวไหลออกมาจากร่างกายของมัน ทางบาดแผล มันยังมีเหล็กในอีกสองเล่ม แต่มันตายทันทีและไม่สามารถใช้พวกมันได้ การคาดเดาของข้าถูกต้อง น้ำจากร่างกายของผึ้งเป็นยาแก้พิษของมัน แองเจเล่รู้สึกโล่งใจ เขาจับเหล็กในบนไหล่ขวาของเขาแน่นด้วยมือซ้าย ฟึบ เขาดึงเหล็กในออกมาและทิ้งไปที่พื้น เหล็กในทิ้งรูขนาดใหญ่ที่ไหล่ขวาของเขา กระดูกของเขาหักและบาดแผลมันก็ลึก สิ่งที่ดีคือน้ำแข็งจากเหล็กในหยุดเคลือบตรงบาดแผล แองเจเล่เอาหลอดแก้วที่เต็มไปด้วยของเหลวสีดำออกมา เขาเอาจุกออกและเทของเหลวบนรูเลือด มีควันสีขาวลอยออกจากบาดแผล แองเจเล่ขมวดคิ้วและมีเหงื่อเย็นๆหยดลงจากปลายคางของเขา ยาได้เอาน้ำแข็งออกจากบาดแผลของเขา และเลือดก็เริ่มหยด แองเจเล่รีบเอาผงสีเหลืองอ่อนออกมาจากถุงกระเป๋าอีกครั้ง และใส่ลงบนแผล ไหล่ของเขาถูกล้อมรอบไปด้วยแสงสีเขียว หลังจากที่ผสมกับเลือด หลังจากผ่านไปประมาณสองนาที ก็มีสะเก็ดแผลขนาดใหญ่ขึ้นและมันก็ปกคลุมรูเลือดทั้งหมด ข้าต้องหาเวลาพักผ่อน ข้าเกือบจะเปิดใช้งานตราภาพลวงตาเต็มที่ แองเจเล่ถอนหายใจ เขาไม่แน่ใจว่าตราภาพลวงตามีผลกับผึ้งเมคาเหล่านั้นหรือไม่ ฮาร์ปี้ยักษ์น่ากลัว แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าในสมัยโบราณ เขาไม่แน่ใจว่าสัตว์อสูรทั้งหลายที่อยู่รอบภูเขานั้นเป็นผู้สืบทอดของสัตว์อสูรโบราณหรือไม่ แองเจเล่เงยหน้าขึ้นและมองไปรอบๆ เขาเป็นเพียงคนเดียวบนดาดฟ้า อาวุธและโล่ที่แตกหักมีอยู่เต็มไปหมด มีศพของผึ้งเมคาห้าตัวอยู่ข้างราวและเสาหลัก พวกมันโชกไปด้วยน้ำมันเหนียวสีเขียว ถ้าพวกมันไม่ได้มาเป็นฝูงใหญ่เช่นนี้ แองเจเล่กัดริมฝีปาก เขาจับดาบปลายโค้งแน่นและเริ่มเดินไปรอบๆ เฮ้ มีใครอยู่ไหม เขาตะโกน เสียงของแองเจเล่ดังก้องในท้องฟ้า มีสายลมพัดผ่านใบหน้าของเขา ทันใดนั้น เขาก็ตรวจพบการเคลื่อนไหวบางอย่างใต้ศพผึ้งตัวหนึ่ง ช่วยด้วย ข้ายังมีชีวิตอยู่ มันเป็นพ่อมด แองเจเล่วิ่งไปตามทิศทางของเสียง และผลักศพผึ้งเมคา มันเป็นชายชุดคลุมดำที่แองเจเล่ไม่เคยถามชื่อมาก่อน ขาขวาของเขาถูกแทงด้วยเหล็กในแต่ของเหลวจากผึ้งก็ได้เอาพิษออกจากตัวเขา อย่างไรก็ตาม ความอึดของเขาน้อยกว่าแองเจเล่ เขาดูเหนื่อยล้า เลือดไหลออกจากดวงตา จมูก ปากและหูของเขา นอกจากนี้เขายังเจ็บปวดจากแรงกระแทก มีใครอีกไหม แองเจเล่ตะโกนอีกครั้งในขณะที่เขาช่วยชายคนนี้ให้ลุกขึ้นยืน ไม่มีใครตอบ ทั้งสองเดินไปทางเข้าของห้องโดยสาร และเห็นแม่มดแสงสองคนนอนอยู่ที่ทางเดินแต่พวกเขาไม่ได้ขยับ คนซ้ายเป็นแม่มด ผมสีดำยาว ฝ่ามือซ้ายของเธอแนบกับพื้นเนื่องจากถูกแทงด้วยเหล็กใน และร่างกายของเธอถูกแช่แข็ง อีกคนเป็นฮิคาริ ผู้เชี่ยวชาญยาหญิง นอนอยู่บนพื้นแต่เหล็กในสีดำได้พาดคอของเธอ เธอหมดสติเนื่องจากเธอยังได้รับผลของพิษ พวกเขายังมีชีวิต แองเจเล่ช่วยชายคนนั้นนั่งลงข้างบันไดและวิ่งไปที่ดาดฟ้า เขาหันกลับไปหลังจากผ่านไปหลายวินาทีที่พร้อมกับถ้วยแก้วที่เต็มไปด้วยของเหลวสีเขียว เขาเริ่มใช้ของเหลวกับบาดแผลของแม่มดทั้งสองคนทันที น้ำแข็งได้หายไปจากร่างกายของพวกเธอ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง แองเจเล่เอารูนรักษาความปลอดภัยของเขาออกจากห้อง และช่วยชายชุดคลุมดำเดินไปห้องด้านซ้าย ทำไมเจ้าช่วยพวกเรา เจ้าก็ได้รับบาดเจ็บอย่างแรงด้วยเช่นกัน ชายคนนั้นมองที่แองเจเล่และส่ายหัว ข้าจะฆ่าทุกคนและเอาทรัพยากรหายากของพวกเขา เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าสามารถไปถึงอีกด้านได้ด้วยตัวคนเดียว แองเจเล่ตอบเสียงเบา การช่วยเหลือเจ้าก็เหมือนข้าช่วยตัวข้าเอง ชายคนนั้นนอนลงบนเตียงและเอาเจลรักษาออกมาจากถุงกระเป๋าของเขา เจ้ารักษาเองได้ใช่ไหม ได้ ชายคนนั้นตอบ ดี ข้าจะไปตรวจสอบสภาพของเรือเหาะ แองเจเล่ขมวดคิ้วและเดินออกประตู แม่มดหญิงสองคนกำลังนั่งอยู่ที่ทางเดิน ใบหน้าของพวกเธอยังซีด แต่พวกเธอก็มีสติแล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือพวกเรา คนอื่นๆอยู่ที่ไหน ฮิคาริถามเมื่อเธอเห็นแองเจเล่เดินไปหาเธอ ผึ้งเมคาได้เอาพวกเขาไปแล้ว แองเจเล่เหนื่อย เขาตรวจสอบบาดแผลอีกครั้ง มีพ่อมดไม่มากนักเหลืออยู่บนเรือเหาะ เขาหันไปหาแม่มดอีกคน เธอเปิดปากของเธอ ท่านแองเจเล่ ข้าชื่อมอริซ่า ขอบคุณที่ช่วยข้า เธอหยุดไปชั่วครู่และพูดต่อ เราได้ยินท่านร้องตะโกนระหว่างต่อสู้ และวิ่งไปห้องโดยสารทันที และข้าก็ยังโดนเหล็กใน มีบางคนร่ายคาถาเพื่อลบกลิ่นและเสียงดัง ดังนั้นผึ้งจึงไม่ได้มาหาพวกเรา มอริซ่านึกถึงการต่อสู้กับผึ้งเมคา และเองเจเล่ก็มองเห็นความกลัวในดวงตาของเธอ พวกมันน่ากลัว ไม่มีคาถาใดที่ได้ผล ไม่มีเลย มันเป็นไปได้ยังไง เราเป็นพ่อมดและพวกมันแข็งแกร่งกว่าเราได้อย่างไร เธอก้มหน้าลงและพึมพำ ร่างกายของเธอกำลังสั่น มอริซ่ารู้ว่าการเดินทางนี้อันตรายเมื่อเธอตกลงที่จะถูกส่งไปยังโอแมนดิส แต่สัตว์ประหลาดตัวแรกที่เธอพบได้ฆ่าลูกเรือเกือบหมด มีเพียงพ่อมดไม่กี่คนที่รอดจากการโจมตี เธออาศัยอยู่ในโนลาที่สงบสุขมานาน และเธอพบว่าความจริงนี่ค่อนข้างยากที่จะเชื่อ มอริซ่าสงบลงหลังจากผ่านไปหลายนาที ขอโทษ ข้าแค่ ไม่เป็นไร มีรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของฮิคาริ มันรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นความฝัน แต่บาดแผลของข้าก็ยังเจ็บปวด รักษาตัวเองและไปพักผ่อนเถอะ ข้ายังมีสิ่งต้องทำ สิ่งที่ดีคือเรือเหาะยังทำงานได้เหมือนปกติ และเรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เองเจเล่พยักหน้า ข้าคิดว่าเลไลท์พักผ่อนอยู่ในห้อง ไปตรวจสอบเขาหลังจากเขารู้สึกดีขึ้น ฮิคาริและมอริซ่าพยายามตะเกียกตะกายกลับไปที่ห้องของพวกเธอ เองเจเล่เดินไปที่บันไดและกลับไปที่ดาดฟ้า เขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบศพผึ้งอีกครั้ง เขาพบพ่อมดอีกหลายคนที่ถูกแช่แข็ง แต่นั่นคนอื่นๆถูกจับหรือไม่ก็ถูกฆ่าโดยผึ้งเมคา เขาตรวจสอบเรือเหาะอีกสองลำด้วยเช่นกัน แต่เขาไม่พบใคร เรือเหาะทั้งสามหลุดออกจากเส้นทางที่ถูกต้อง เนื่องจากแรงกระแทกของการรบ เขากลับไปที่เรือเหาะลำแรก หลังจากที่เปลี่ยนความเร็วและปรับทิศทางของเรือเหาะลำที่สาม จบนะครับกับตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ถ้าภาพผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ อากาศร้อนชิบหายเลย <laughs> ร้อนมากอะก็ขอบคุณที่รับฟังกันมานะครับ ใครถ้าภาพผิดพลาดประการใดขออภัยนะที่นี้นะครับ เฮ้ยทำไมมันร้อนจัง อืม อืมโอ้นั่งนานแล้วปวดหลัง <laughs> ก็ โอ้ ตอนนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนการอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกจะลำบากขึ้นนิดหน่อยนะครับ เสียงแปลกเอาไว้นะครับ เพราะตอนนี้ผมอ่าใช้เครื่องเดียวอัดนะครับ ก็ที่จริงก็มีไมค์หูฟังนะแต่ผมว่าเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียงมัน เสียงมันไม่ค่อยชัดอะเออเสียงไม่ค่อยชัดผมเลยไม่ได้ใช้นะครับ ไม่งั้นมันจะง่ายกว่านี้ฮะ เพราะผมจะลื่นหลังตรงได้ อันนี้มันต้องงอหลังมา แล้วคือผมเป็นคนสายตาสั้นนะครับ แล้วยังไม่ได้ตัดแว่นเลย เพราะมันเพิ่งพังไปนะ ผมเลยต้องอ่านใกล้ๆหน่อยนะครับ ก็ที่ก็สั้นตั้งแต่เรียนสมัยเรียนตั้งแต่โอ้ยนานมากแล้วครับ ก็แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับ ก็เลยพอได้อยู่นะครับ ถ้าสั้นสักพันหนึ่งเนี่ยผมน่าจะ <laughs> มีแว่นผมน่าจะตายไปเลยนะครับ เพราะผมสั้นเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วครับเพราะไม่เคยวัดมานานมากแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับผมจะชมมันมานะครับ บอกไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ใครที่รอเรื่อง Entertain Hunter นะครับ รอเสาร์อาทิตย์ เออลืมบอกนะครับคือผมอัดไว้แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์น่าจะได้ดูกันสามตอนนะครับ ก็เดี๋ยวสักเสาร์หนึ่งตอนแล้วก็อาทิตย์สักสองตอนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับ บอกที่รอบที่สามล้านนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับบายเสียว